จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูกับสีดำซึ่งก็ตรงคอนเซปต์ Blackpink
Blackpink.
จะให้ดูว่าเป็นสีอะไร ให้ทายว่าจะเป็นสีอะไร ดูนะ ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับฟาอันก็จะพาทุกคนนะครับไปเปลี่ยนยางจัดฟันของฟาอันนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแบบธรรมดานะเพราะว่าวันนี้เนี่ยฟาอันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูกับสีดำซึ่งก็ตรงคอนเซปต์ Blackpink แล้วที่น่าตื่นเต้นมากไปกว่านั้นคือรูมเมทหรือว่าเพื่อนร่วมห้องของฟาอันเขาเป็น Blink คือแบบเต้นของ Blackpink ได้ทุกเพลงก็เลยแบบอยากจะแบบโชว์ให้เขาดูแล้วก็แบบดู reaction ของเขาว่าแบบจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับสียางจัดฟันของเรายังไง อันนี้คืออยู่บนรถนะครับทุกคนนี่คือคลินิกนัดประมาณ 10 โมงนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ 10 โมงกว่าแล้วยังอยู่บนรถอยู่อีก แล้วก็วันนี้นะครับที่พิเศษไปกว่านั้นนอกจากจะไปเปลี่ยนยางจัดฟันเนี่ยผมฟาอันอะไรเงี้ยก็คือเริ่มยาวแล้วเนาะไปตัดผมด้วยแล้วก็ไปซื้อแบบพวกเครื่องเขียนอะไรเงี้ยเครื่องเขียนที่แบบฟาอันจำเป็นต้องใช้ที่จะแบบเข้าเทอม2เพราะตอนนี้ฟาอันก็เรียนเข้าเทอม2แล้วนะครับก็เป็นรายวิชาใหม่นะบางวิชาที่เป็นวิชาสเก็ตวิชากราฟิกเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ในการซื้อเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวฟาอันก็จะไปซื้อแล้วก็จะพาทุกคนไป vlog ในการไปซื้อด้วยนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ก็เป็น vlog หนึ่งวันในชีวิตของฟาอันเลยก็ว่าได้เนาะแบบตามติดชีวิตฟาอันหนึ่งวันอะไรเงี้ยถ้าพร้อมแล้วก็คือไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ <laughs> สายมากคือไฟไหม้ตลอดไปคนมาถึงคลินิกแล้วนะครับนี่เลยหลายๆคนชอบถามนะครับว่าฟาอันน่ะจัดที่คลินิกไหนแถวปัตตานีเนาะก็คือคลินิกอะมันชื่อว่าอลัวจำง่ายๆมันอยู่แถวเปิดท้ายแล้วก็มันอยู่ตรงข้ามกับมินิบิ๊กซีอันนี้ นั่นแหละตรงข้ามกันเลยโอเคทุกคนมาเลือกสีกันเลยว่าจะเอาสีไหนเนาะก็ที่แน่ๆก็คือสีดำใช่ปะถ้าเป็นสีดำมันก็จะเป็นสีแบบ29อันนี้สีดำแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็มาเลือกสีชมพูเพราะว่าชมพูมันมีหลายโทนใช่ไหมแต่คิดว่าน่าจะเป็นชมพูเนี้ยสรุปก็คือเป็นสี65นะครับแล้วก็29แอบตื่นเต้นอยู่นะว่ามันจะเข้ากันไหมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าสี29กับ65สลับ
29 กับ 65 สลับ
ใช่ อย่า เรียบร้อยนี่ก็รอคิวทุกคนต้องบอกก่อนนะว่ารอบนี้ฟาอันมาเปลี่ยนก่อนกำหนดนะเพราะว่า ไอ้ตรงคือ bracket ตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงริมสุดอะมันหลุดเว้ยทุกคนแล้วทีเนี้ยลวดอะมันไปทิ่มแก้ม ซึ่งถามว่ามันทิ่มเยอะไหมมันไม่ได้ทิ่มเยอะแต่ว่ามันทำให้ฟาอันกลายเป็นแผลร้อนในตรงบริเวณเนี้ยฟาอันไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวไหมก็เลยแบบ รีบมาเปลี่ยนเลยดีกว่าเจ็บนะแผลร้อนในคือแบบ โคตรเจ็บเลยนอนไม่หลับกินอะไรไม่ได้หลายวันอยู่ช่วงนี้ก็คือพยายามงดอาหารที่มันแบบอาหารรสจัดอะไรเงี้ยมันน่าจะไปทำให้ตรงเนี้ยอักเสบมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูสีก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นสีดำให้ดู สีดำเดี๋ยวมาดูว่า Blackpink มันจะเป็นยังไง เสร็จแล้วทุกคน <laughs> ตลกปะ ตลกอ่ะ เสร็จแล้วนะฮะนี่ก็จะได้เป็นสีแบบ ชมพูดำแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวคือเมื่อกี้มีคนมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ย ดีใจ นะ โอเคทุกคนหลังจากที่เราแบบ จัดฟันเสร็จแล้วเนาะไม่ใช่สิเปลี่ยนยางฟันเสร็จแล้วนะครับวันนี้ฟันก็จะมาซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียนนะตอนนี้มาที่ร้านสิริปัตตานีเป็นร้านแบบเครื่องเขียนที่ใหญ่มาก ฟานจะซื้อพู่กันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแบบแต่งหน้านะครับเพราะพู่กันที่ฟานใช้อยู่ตอนนี้คือแบบตุยแล้ว ตุยเย่วัตนาเบ้ พู่กันเพียบเลย เอาอันเล็กสักหนึ่งอันตัวเล็กนะครับมันมีอันใหญ่แบบนี้ด้วยอ่ะ เหมือนเวลาเราระบายทั้งตัวอะไรเงี้ยตัวนี้น่าจะสะดวกได้พู่กันที่เราต้องการ ทุกคนมันมีเป็นสมุดโน้ตแบบนี้ด้วยเราสามารถที่จะ เนี่ยมัน มีให้หมดเลยวันหยุดวันอะไร ดีอ่ะเป็น planner ของเรา ติดรูปติดอะไรได้เลยสีอะไรดีมีเขียวชมพูเหลืองแล้วก็น้ำเงินเขียวก็ได้อะ น่ารักดี เนาะ ทุกคนซื้อของเสร็จแล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวคือจริงๆใจจริงฟานตั้งใจว่าจะไปตัดผมต่อนะครับแต่ว่าดูจากท้องฟ้าตอนนี้แล้วมันแบบมืดมาก นะครับเนี่ยเห็นปะท้องฟ้ามืดมากคือ รถเราก็แบบเปียกน้ำไม่ได้ด้วยเดี๋ยวขอฟานดูอีกทีนึงแล้วกันว่าจะตัดผมดีไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีร้านที่แบบมีหลังคาจอดก็คือโอเคแต่ดูก่อนไป ก่อนทุกคนเดี๋ยวฝนตกทุกคนฟานว่าฟานคิดไม่ผิดที่รีบกลับนะเพราะว่านู่น ท้องฟ้ามืดแล้วจ้ะโอเคทุกคนสรุปก็คือฟานไม่ได้ไปตัดผมนะครับเพราะว่า หนึ่งด้วยความที่ว่าท้องฟ้ามันมืดมากๆ แล้วก็ที่ร้านที่ฟานกำลังจะไปตัดเนี่ยมันที่จอดรถมันไม่มีหลังคาเนาะกลัวว่ารถเราอ่ะมันจะเปียกเว้ยแต่ว่าทีนี้ ลืมไปว่าวันนี้วันอาทิตย์เว้ยทุกคนตรงถนนหน้ามหาลัยฟานอ่ะมันจะมีตลาดทุกวันอาทิตย์ก็คือคนที่นี่ก็จะเรียกว่าตลาดรูสามีแลเนาะซึ่งจะบอกว่ารถเยอะมากฟานก็เลยแบบโอ้ไม่กล้าเสี่ยงเดี๋ยว อาจจะต้องกลับไปตัดเองที่บ้านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าตัดเองก็น่าจะทำคลิป เดี๋ยวทุกคนรอดูเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมากินข้าวก่อนนะครับ ที่ร้านอิดอะไรเลยตั้งแต่เช้าเนาะก็มากินข้าวก่อน
นี่น้ำตาลปลดล็อก
ไหน น้ำตาลน้อยกว่า แต่ก็มีอยู่ดี
ให้มาใส่เลย
ทุกคนรู้สึกตึงๆเหมือนกันนะเนี่ย ตึงๆเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาเมื่อกี้
เออจะฟันอ่ะ
ไปเก็บเลยไปเก็บเลย
โอเค
เออน้อยออก
เก็บจานใครเก็บจาน
น้อยออก
กู30แล้ว ผมเนี่ยว่า
สองในสามไม่บางทีอาจเป็นบางหนึ่ง มา
เอาใส่ออกแล้วเหรอ
หนึ่งสอง
ออกแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่หนึ่งนับตามบางหนึ่งสองสาม หนึ่งนั่นโอเค
เดี๋ยว
โอ้วันดีมึง
กำลังมา หนึ่งสองสาม
แหม่ เดินครับ เดินครับ
ใครอ่ะ
มันดี
มันดี
บัง
รับไปดูให้ตรงนี้ได้ตรงด้านหลังยนต์
ไม่ใช่เหรอ บังไม่ใช่เหรอ
หลังกินข้าวคือต้องมีตลอด
ตรงนี้ได้เลยของยอน หลังร้าน
โอเคแล้วก็ต้องอันนี้ไปต่อแล้วเดี๋ยว
ใช่
โอเค ทุกคนอันนี้ฟันก็ กลับมาถึงที่หอแล้วนะครับ รถจอดอยู่ข้างหลังเห็นปะ คนคือลุ้น ขึ้นห้องขึ้นห้อง เอ้า ไม่อยู่อ่ะทุกคน ไปไหนอ่ะ ฮัลโหล อยู่ในห้องน้ำ โอเคโอเค ทุกคน นางอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้เราจะให้นางดูกันเลย เธอ <laughs> มีอะไรจะให้ดู รู้ไหมว่าเมื่อกี้ฉันไปไหนมา เมื่อกี้ฉันไปไหนรู้ไหม ฮะ
ไปไหน
ไปเปลี่ยนสียางจัดฟันมา
แล้ว
จะให้ดูว่าเป็นสีอะไรให้ทายว่าจะเป็นสีอะไร
สีดำ
อีกรอบหนึ่ง
น้ำเงิน
ดูนะ
ฉันกล้า Blackpink เอาเลย
วงฉันทำไมอ่ะ
เอาอะไรมาวงฉัน
ได้ปะ ได้ปะ
ได้อยู่
แต่ว่า กลายเป็นว่าเมดกรีดกับสียางจัดฟันของเรามากใช่ไหมชอบใช่ไหม ชอบปะ นะครับทุกคนฟาอันก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไร สนุกแล้วก็ลุ้นระทึกไปกับฟาอันพอสมควรเลยนะครับก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนขออัปเดตก่อนว่าวันนี้นะครับหมอ เปลี่ยนลวดให้ฟาอันแหละก็คือเป็นลวดที่ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งหมอก็จะบอกว่ามันจะเริ่มมีความตึงแล้วคือพอเราจัดไปใช่ปะหมอเขาก็จะมีการเปลี่ยนขนาดลวดให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนแบบ พอลวดสมมตินะลวดไซส์1แบบมันแบบมันไม่มีผลต่อฟันแล้วอะมันแบบมันดึงจนแบบมันสุดความสามารถของลวดนั้นแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลวดไซส์2ต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือ รู้สึกตึงในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหตึงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะตึงนิดนึงก็คือเริ่มชินละ เมื่อกี้กินข้าวก็คือไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อย พูด
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ ช่องฟานด้วยนะครับผม เนี่ยเหรอ